อืม
อ่ะจะยืนอ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะเดินเดินดิเดินอ้าว
ลงได้ไหมนะ ว้า ลงได้ไหม เออเฮ้ย อ๋อ
รองเท้ามีข้างเดียว
ไม่เอาไงมั้งได้แล้วเนี่ย
ไอ้คู่ในฮาร์ลอดอะ
เอ็นู่น มาอยู่
เอ้พอเห็นแวบๆอยู่ข้าง
เดี๋ยวพูดด้วยอื่นนะ
โอ้ย
อะไรอะ
เอาใหม่
ถ่ายรูปน้อง
ไหนดูดิ
อ่ะใส่เท้า
เอ้ยนั่งดีกว่านั่งฉันว่านั่ง อุ้ยนี่เป็นชุดที่คุณป้าซื้อให้ยกใช้ได้เหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
ไอ้ข้าง
มีข้างเดียว อ๋อ เอาไปมองป้าอย่างนั้นนะคะ เอาไปมองป้าอย่างนั้นนะคะ เอ้ยนั่งดีกว่าอย่างนั้นน่ะ
ไปดึงนะ
นามิใส่รองเท้าก่อนเดี๋ยวจะได้เดินได้เดินได้
ไม่ดึง ไม่ดึงไม่ดึงไม่ดึง
เออนั่งนั่ง
ไม่ดึง ยกขาจะดึงรองเท้าออก
เดี๋ยวนะ แค่หัวเข่าปะ หรือว่าเต็มตัวเลย
นู่นนู่นนู่นมองกล้อง
เอาหัวเข่าก่อนหนึ่งสองสาม
ดูทำ
มองกล้องนะเหยียบมาหน่อยนะนู่นนะหนึ่งโอเค หนึ่งสองไปมองกล้องหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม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 เต็มตัวแป๊บนึง โอเคมองมองก่อนมองชั้นหนึ่งสองสามตึ้งตึ้งตึ้ง ได้ฉันว่าได้
ยิ้มยัง ยิ้มหวานยัง
ได้ปะ มันมีหลายช็อตอะมันเป็นภาพเคลื่อนไหวไง
โอเค
เผื่อหน้าไม่พร้อมก็ไปแบบเลือก
อืมอืมสลัด
ได้ไหมหรือเอาอีก
เอาเอาเอาภาพเอาภาพมองนามิสักรูป
สลัดต่อใส่ไว้ลูกใส่ไว้นี่ พาเดินพาเดินพาเดิน
อ่ะมองนามิเหรอ
ใส่ไว้เลยพาเดิน
เอาภาพมองลูกเธอลูกนั่งตรงกลาง
ปูไม่ว่างถ่ายรูปอยู่
นู่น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 
อ๋อมีอยู่ในสัญญาแหละ ที่มันยังไม่มาเอารถนะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เอ๊ะเอ๊ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม เอาใหม่เดี๋ยวเพิ่งนะนามิจัง
นู่นหมอปลานู่น
นามิจัง แต่ก็ได้แล้วแหละแต่อ่ะหนึ่งสองสาม ลงตัวที่ช็อตมาสู้ชีวิต
พาเดิน
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ไม่มองปลาแล้วทางนี้ทางนี้ หนึ่งสองสามอุ้ย
เออยิ้ม
โอ้ยปู วางสายแม่งเลย หนึ่งสองสาม ได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอเค
เย้
มาเดิน
ป้าป้า ป้าต้องอุ้มหลานลูกกับหลานอ่ะพี่หน่อยพี่หน่อย มานี่ ถ่ายรูปกับป้าก่อน
อ่ะค่อยเดินค่อยเดิน
ถ่ายรูปกับป้าก่อนถ่ายรูปกับป้าก่อนถ่ายรูปกับป้าก่อนนะ
จะเดินอย่างเดียว
อียะ อียะ
ฟินเสร็จยัง แก้วอะไรอะ เอาลืม เดี๋ยวไม่ลืมหรอก เดี๋ยวไปเอาตอนแช่เย็นไว้ก่อนไง น้องแพลว มาอีกไหม ไปถ่ายรูปกับน้องไหม เดี๋ยวใส่ลังไว้ก็ได้ ใส่
โอเค ต้องมีสักช็อตละ
ได้เยอะมาก
จ้าจ้าจ้า
กึ่งกึ่ง
กึ๊กกึ๊ก
กึ่งกึ่ง
ว้าว้าไปไป น้ำลายอ่ะ น้ำลายอ่ะอ่ะเดิน ไปป้าพาเดิน ป้าพาเดิน ป้าพาหนูเดินไป เดินเข้าบ้าน ไป เดินเข้าบ้านเร็วเดิน เดินเต้ นี่น่ารักจังเลยน่ารักจังเลยรองเท้าแม่ก็น่ารักจังเลยเดี๋ยวเรา
กูมาเอาเอาถือไปเลยเขาเอาวางไว้อย่างนี้แล้ว
เอาอุ้ยอุ้ยเก้าเก้า ขึ้นไม่ไหวอีกครั้ง ไป
ไปแล้วค่ะ
เออ
เอาเดินได้แล้วเหรอ
เออ
ปล่อยมือเลยงั้นน่ะ
เอออุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเหนื่อยยังเหนื่อยยัง อุ้ย เออ เมื่อยปลาเมื่อย
จะเดิน
เอาหันมาหน่อย หนึ่งสองสาม
จี้จี้